ใช่ครับ มันจะมีสูตรว่าเอาตัวไหนเข้าตัวไหนสีเป็นยังไงครับผมเราก็ต้องรู้สูตรด้วยครับไม่น่าจะเกินไม่น่าจะเกินหนึ่งฟุตนะ
อ๋อ เขา เขาเหมือนหอยเลยอ่ะขด
เขาขดตัว
เนี่ยครับที่ได้ชื่อว่า
กลมๆ
ball python เพราะว่าเขาเวลาเขาถูกรบกวนเขาจะขดเป็นอย่างเงี้ยครับผม
<laughs> อันนี้คือจับงูนะคะเนี่ย
เออไม่ไม่เห็นหัวเลยครับ
น้อง
ครับ
น้องแบบตัวแข็งๆกลมๆเหมือนลูกบอลหรืออะไรไปเลยอะค่ะ
ใช่ ใช่ครับคือบางคนเขาจะชอบสับสนระหว่างไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นงูเผือกกับงูขาวอ่ะครับเขาจะเรียกงูขาวว่างูเผือกจริงๆเผือกต้องเป็นแบบนี้
ค่ะ ตรงคางเขาจะ
อ๋อ
ใช่
มีสีขาวอุ้ยดูตรงท้องสิคะเลือบมากเลยอะสีแบบว่า
ครับ
อ๋อถ้าถ้าแต่ถ้าดำทั้งหมดเลยนี่ราคาจะแพงกว่านี้อีก
พุ่งเลยครับผม น่าจะเป็นหมื่นเลยฮะ
อ๋อ
ป้อนเขาครับอาทิตย์ละครั้ง
อ๋อป้อนเขาอาทิตย์ละค่ะ
ป้อนเขาคือใส่ไปที่ปากเขาเลยเหรอครับ
ป้อนไปหาปากเขาเลยครับ
อ๋อเขากินเองไม่ได้เหรอคะอันนี้
เอ่อสำหรับมือใหม่ต้องมีเลยครับถ้าเริ่มทำ
คือยังไงคะ มันเลี้ยงง่ายเหรอคะ
เพราะว่าบานาน่ามันต่อยอดได้เยอะครับแล้วก็ถ้าเจอตัวเมียก็คือฟลุกไปเลยเพราะว่าตัวเมียมันมีแค่สิบเปอร์เซ็นต์ตัวนั้นจะห้าพันห้าครับเป็นตัวเมียครับผม
ค่ะอันนี้เป็นตัวใหญ่นะคะ
ครับผมแต่ยังไม่เต็มวัยครับ
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะคลิปนี้เราอยู่กันที่สนามหลวงสองนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูงูกันนะคะที่ GENZOO นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
ball python ครับผมอันนี้จะเป็นสี
ค่ะ
butter pastel ครับ
ค่ะ
Butter Pastel คือสีออกประมาณเอ่อเหลืองๆอ่อนๆอย่างนั้นเหรอครับ
ใช่ครับผม
น้ำตาลเหรอคะหรือว่า
ครับ เอ่อออกไปทางเหลืองครับแต่ละตัวจะลายไม่เหมือนกันด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ
อันนี้สีจะหม่นนิดนึงครับผม
ค่ะเขาเป็นงูปีไหนคะอันนี้
ตัวนี้เกิดปียี่สิบครับอายุสองปีแล้วครับ
สองปีใช่ไหมคะเนี่ย
เป็นเพศผู้ไซส์ผสมครับ
ค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ห้าพันห้าเหรอคะอันนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้เราเลี้ยงนะครับถ้าเราต้องการขยายพันธุ์เราต้องซื้อสายพันธุ์เดียวกันไหมครับเพื่อที่จะไปให้ผสมกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับมันจะมีสูตรว่าเอาตัวไหนเข้าตัวไหนสีเป็นยังไงครับผมเราก็ต้องรู้สูตรด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ
อืมนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวที่ใหญ่สุดไหมครับ
ใหญ่สุดเลยไหมคะเนี่ย
อ่าผมว่าใหญ่สุดน่าจะตัวนี้นะครับผมว่าน้ำหนักเขาน่าจะ
อ้าวเหรอครับอ่ะ
อ๋อ
เยอะกว่า
ค่ะงั้นเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวที่
ครับ
ดู
สองนะครับ
ค่ะอันนี้เป็น
ตัวล่าง เป็นบอลเหมือนกันครับแต่ว่าสีเป็นสีปกติครับ
ค่ะ
normal ครับ
ค่ะ ราคาก็จะถูกลงมา
ถูกสุดในร้านครับผม
อ๋อถูกสุดในร้าน
สามพันห้าครับ
ค่ะกี่ปีคะเนี่ย
สองปีเหมือนกันครับ
สองปีเหมือนกันตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
ตัวผู้ทั้งสามตัวเลยครับสามตัวที่เป็นตัวใหญ่เนี่ยคือตัวผู้
อ๋อเดี๋ยวเราเราดูตัว
อ๋อ
หมดเลยครับ
ใหญ่อีกตัวหนึ่งครับ
นี่ค่ะ ตัวนี้
แต่ตัวนี้ดูเหมือนจะเกิดช้ากว่าเพื่อนฮะก็เลยตัวเล็กกว่าเพื่อนเขาครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ
แต่เกิดปีเดียวกันครับ
อ่า อันนี้ก็สามพันห้าเหมือนกัน
ใช่ครับ
งูอายุประมาณสองปีเหมือนกัน
ใช่ครับปียี่สิบครับ
ตัวผู้
ตัวผู้ครับ
อ๋อค่ะ
งูงูบอลเนี่ยครับก็คือเขามีความดุร้ายไหมครับสำหรับการเลี้ยง ครับผม
เออไม่ดุเลยครับผม
ค่ะ
เนาะ
ไม่ดุเลยเหรอ
ใช่ครับไม่ไม่ดุไม่ก้าวร้าวเพราะว่าพวกนี้เป็นงูที่เกิดในที่เลี้ยงอยู่แล้วครับผม เพราะฉะนั้นเขาก็ไม่มีความเป็นสัตว์ป่าเหลืออยู่แล้วครับ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเราขอดูสักตัวได้ไหมครับตัวใหญ่ครับผม
ได้ครับผม
อืม
โอ้ตัวใหญ่จริงครับ
หูหนักกี่โลคะเนี่ย
น่าจะสองโลกว่าเห็นจะได้
โอ้สองสองกิโลกว่าใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
ลักษณะสวยๆของงูงูบอลไพทอนนะครับอันนี้นอกเหนือนอกเหนือจากสีจากลายและมีมีมีจุดอื่นด้วยไหมครับ
ครับผม อ่าเขาเป็นงูที่เลื้อยไม่เร็วเหมือนพวกตัวเล็กอะครับเขาสามารถจับเล่นได้ครับ
ค่ะ
แบบเล่นได้
ผมเต็มไม้เต็มมือกว่า
<laughs> โอ้ยตัวใหญ่อะ
ตัวตัวตัวหัวตรงหัวของงูนี่ก็จะสวยไหมครับถ้าถ้าถ้าตัวสวยๆมันจะต้องสังเกตที่หัวได้ไหมครับ
อ่าขึ้นอยู่กับสีครับผมเพราะว่างูงูบอลมันมีเป็นร้อยๆสีอะครับ
อ๋อดูที่สีเหรอคะ
แต่ละตัวก็มีเอกลักษณ์ให้
ค่ะ
มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันนะครับนะฮะเราดูใกล้ๆกันนะครับ
เหมือนกัน ครับ
เขากินอะไรคะนี่
เป็นหนูแช่แข็งครับ
หนูแช่แข็ง
ใช่ครับ
อย่างเดียวเลยเหรอคะหรือว่ามี
กินหนูอย่างเดียวครับ
อ๋อกินหนูอย่างเดียว
ใช่ครับ
ค่ะ
ทุกตัวที่นี่เราฝึกให้กินแต่หนูตายครับ หนูเป็นมันไม่กินแล้ว
อ๋อ
ครับ
ค่ะทุกตัวเลยเหรอคะตอนนี้ให้กินหนูตาย
ทุกตัวครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
ราคาหนูแพงไหมครับประมาณ
ขึ้นอยู่กับขนาดนะครับผม
อ๋อหนูมีหลายไซส์หลายขนาดนี้เหรอคะ
ใช่ครับมีตั้งแต่หนูตัวแดงๆจนถึงหนูตัวใหญ่เลยครับ
ค่ะ
อ๋อทางร้านก็มีการจำหน่ายอาหารด้วยนะครับแล้วก็อุปกรณ์การเลี้ยงงูนะครับตรงนี้
ใช่ครับ ครบวงจร
ครบวงจรนะครับเดี๋ยวเรามาดูงูที่แพงที่สุดของทางร้านกันนะครับอันนี้อาจจะเป็นตัวขนาดกลางๆนะครับอันนี้
ครับผม ขนาดเล็กครับผม
ขนาดเล็กใช่ไหมครับผม
อันนี้คืองูอะไรนะคะ
งูบอลเหมือนกันครับ แค
งูบอล่
สีตัวนี้เป็นสีพายครับผม
ค่ะเขาจะมีสองสีใช่ไหมคะนี้
ครับเขาเรียกลายบางคนก็เรียกลายด่างครับ แล้วก็แต่ละตัวลายจะไม่ซ้ำกันด้วยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ ส่วนขาวนี่จะอยู่ส่วนไหนคะเนี่ย
จะมีตรงคอครับผมแล้วก็ช่วงลำตัวจนแล้วก็ปลายหางเขาจะมีลายหน่อยๆครับ
ตรงคอ อ๋อค่ะ
ตัวยิ่งขาวเยอะราคาก็ยิ่งขึ้นครับผม
ค่ะ
อ๋อตัวนี้แพงที่สุดในร้านนะครับ
ครับ
โอ้ยตัวไม่ยาวนี่คะ
เนี่ยครับ หางหางเขามีลายแล้วก็
อ่า
มีลายแค่ส่วนหัวเป็นช่วงคอครับ
ค่ะ
แล้วก็ตรงนี้
ค่ะยาวประมาณสักเท่าไหร่คะเนี่ย
เออผมว่าไม่น่าจะเกินไม่น่าจะเกินหนึ่งฟุตนะ
โอ้ย เขา เขาเหมือนหอยเลยอ่ะขด
เขาขดตัว
เนี่ยครับที่ได้ชื่อว่าบอลไพทอนเพราะว่าเขาเวลาเขาถูกรบกวนเขาจะขดเป็นอย่างเงี้ยครับผม
กลมๆ <laughs> อันนี้ก็จับงูนะคะเนี่ย
เออไม่ไม่เห็นหัวเลยครับ
น้อง
ครับ
น้องแบบตัวแข็งๆกลมๆเหมือนลูกบอลหรืออะไรไปเลยอะค่ะ
ใช่ ใช่ครับอันนี้วิธีป้องกันตัวของเขาครับ
อ๋อ เขาเหมือนหลบภัยอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อโอ้ยดูดิคะ
ครับผม
จะถ่ายตัวไว้เนี่ย
<laughs> เป็นก้อนเลยฮะ
ค่ะราคาเท่าไหร่นะคะอันนี้
ตัวนี้หมื่นหกพันห้าร้อยครับผม
หมื่นหกพันห้าร้อยตัวผู้หรือตัวเมียคะนี้
ตัวผู้ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้บอลส่วนใหญ่จะมีตัวผู้เพราะว่ามันยังตัวเมียมันยังตั้งท้องกันอยู่ครับเขายังเก็บเป็นแม่พันธุ์กันอยู่
อ๋อตัวผู้กับตัวเมียราคาเขาจะต่างกันไหม
ครับผม ตัวเมียต่างกันเยอะเลยครับตัวเมียแพงกว่าครับ
ราคา ราคาตัวเมียจะแพงกว่า
ใช่ครับผมว่าถ้าตัวเมียอย่างตัวเนี้ยน่าจะสองหมื่น
ค่ะ อ๋อ
ครับผม
ค่ะถัดไปข้างบนเหรอคะข้างบนก็
ข้างบนเป็นงูขาวล้วนครับ Bamboo Racer ตัวผู้เหมือนกันครับ
อ๋อ ค่ะ
ขออนุญาตดูนิดนึงนะครับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน
ขาวทั้งตัวเลยใช่ไหมคะนี้
ใช่ครับ
ดูสิครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่แพงรองจากตัวนั้นครับผม
อ๋อค่ะ แต่ก็เป็นตัวผู้
ตัวผู้เหมือนกันครับ
อ่าค่ะ สีขาวล้วนเลยค่ะนี้
อืม
กี่ปีคะงูนี้
ใช่ เกิดปีที่แล้วเหมือนกันครับผม
อ๋อ ค่ะ
ปกติแล้วงูพวกเนี้ยครับเป็นงูที่ต้องบอกว่าปกติถ้าถ้าสีอะไรที่มันมันผิดจากธรรมชาติไปเนี่ยครับเขาเรียกว่าเป็นความบกพร่องของของยีนของอะไรไหมครับ
ของพันธุกรรมไม่ใช่ครับ แน่นอนคือพวกพันธุกรรมแบบนี้ถ้าเกิดเข้าป่าไปเขาจะไม่รอดครับ
อืม
นักล่าเห็นเขาง่ายกว่าพวกนี้มากครับ
อ๋อก็คือคือลักษณะพิเศษพวกเนี้ยมันก็จะเป็นความบกพร่องทางพันธุกรรมนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
มันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการใช้ชีวิตในธรรมชาตินะครับตรงนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นความสวยงามของเรา
ใช่ครับ
<laughs> นะครับ
ราคาตัวนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะคะ
ใช่ครับ
ครับอันนี้เป็นอีกสีหนึ่งนะครับที่สวยงามมากครับ
อ่า อันนี้เป็นงูเผือกครับ
งูเผือก
คือบางคนเขาจะชอบสับสนระหว่างไอ้ตัวเนี้ยที่เป็นงูเผือกกับงูขาวอ่ะครับ
ค่ะ
เขาจะเรียกงูขาวว่างูเผือก จริงๆเผือกต้องเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อค่ะ
อ๋อ
ถ้าขาวเขาจะเรียกว่าขาวครับ เขาจะไม่เรียกว่าเผือกครับ อัลบิโนครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือตาแดง ถ้าสัตว์เผือกส่วนใหญ่จะตาแดงครับผมถ้าเผือกแท้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ อันนี้ตัวผู้ตัวเมียคะ
ตัวผู้เหมือนกันครับ
อ๋อ ส่วนมากจะมีแต่ตัวผู้เหรอคะเยอะเหรอคะ
ครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาเก็บแม่พันธุ์กันหมดแล้วครับผม
อ๋อค่ะ
ตัวนี้จะมีอยู่คู่เดียวทั้งร้านครับ เป็นตัวเมียครับผม ตัวนี้ชื่อ
อ๋อ
Mexican Black King ครับ ชื่อย่อเอ็ม
ค่ะ
บี เค ครับ
ค่ะ เอ็ม บี เค
ครับ ตัวนี้ เก้าพัน ครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งตัวผู้ แปดพัน ครับ
อ๋อ ค่ะ อันนี้คือตัวเมีย
ตัวเมียครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวผู้ครับผม เป็นสายพันธุ์เดียวกับตัวเมื่อกี้ครับ
ค่ะ อันนี้ตัวผู้
ใช่ครับ แปดพัน
ค่ะ
ครับ ตัวนี้
แปดพัน ตัวผู้ถูกกว่า
ใช่ครับ
ค่ะ ทุกสายพันธุ์เลยเหรอคะ ตัวเมียจะ
ครับ เพราะตัวเมียมันให้ไข่ได้ครับผม
อ๋อ ตัวเมียก็เลยจะแพงกว่าทุกสายพันธุ์
ครับผม
ค่ะ
สายพันธุ์นี้ดำทั้งตัวเลยใช่ไหมครับ
ดำทั้งตัวครับ ยกเว้นคางสีขาวครับ
อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเกิดตัวไหนคางดำก็จะราคาขึ้นเลยครับผม
ค่ะอันนี้เขาจะเหมือนการเคลื่อนตัวอะไรเงี้ยค่ะเขาจะเร็วกว่าไหมอันนี้
ค่อน ค่อนข้างเปรียวกว่าครับ
เปรียวกว่าใช่ไหมคะ อันนี้
แล้วก็อันนี้จะเป็นงูกินงูด้วยครับ
งูที่กินงู
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เราฝึกให้กินแต่หนูได้แล้วครับ
อันนี้จับไม่ได้ใช่ไหมครับตัวนี้
ค่ะอ๋อ
จับได้เหมือนกันครับ
อ๋อเหรอครับอยากเห็น
จับได้แต่ว่าเขาอาจจะลื่นไหลเร็วกว่าปกติ
ใช่ครับผม
อ๋อนึกว่าอยากเห็น
ก็ต้อง
ค่ะ
อยากเห็นคาง <laughs> อ่าโอเคครับ
<laughs> เดี๋ยวผมเอาตัวนี้ให้ดูครับเพราะว่าตัวผู้จับแล้วมันชอบอึใส่
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับมี
ตัวเมียก็จะชินกับคนมากกว่า
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ อันนี้คือตัวเมียค่ะ ใช่ไหมคะ เขาก็จะเหมือนแบบ
ใช่ครับ
อ่านี่ค่ะเขา อ๋อ ค่ะ อันนี้คือตัวเมีย
นี่ครับ คางเขา
อ๋อตรงคางเขาจะ
อ๋อ
ใช่
มีสีขาว
ครับ
อุ้ยดูตรงท้องสิคะ เลือบมากเลยอะ สีแบบว่า
อ๋อถ้าถ้าแต่ถ้าดำทั้งหมดเลยนี่ราคาจะแพงกว่านี้อีก
พุ่งเลยครับผม น่าจะเป็นหมื่นเลยฮะ
อ๋อ
ตัวพวกนั้น
ค่ะ ถ้าตรงคางดำด้วยอะไรเงี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะปกติมันจะสีขาวแบบนี้แหละครับผม
อ๋อ ค่ะ
อ่าด้านล่างเป็นงูคอนครับผม
ค่ะ
ราคาแพงสุดงูคอนจะอยู่ที่ สามพัน ครับ ถูกสุดก็พันสองร้อย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ตัวนี้คือสีอะไรคะเนี่ย
ตัวนี้สียูทราเทสลาครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียครับผม
อ๋อ ตัวเมียราคาจะอยู่ที่หนึ่งพันหกร้อย
พันพันหกร้อยครับผม
ค่ะ เขาก็กินหนูเหมือนกันเหรอคะนี้
หนูเหมือนกันครับ แต่เป็นหนูตัวแดงๆเลยครับ
ค่ะ แล้วถัดมา
สีเดียวกันครับ ตัวเมียเหมือนกัน
อ๋อ
ครับผม
อันนี้เล็กกว่าไหมอ่ะ
ใช่ครับ ก็เลยราคาตกลงมา สามร้อย ครับ
อ๋อราคา
แต่เกิดปีเดียวกันครับ
อ๋อปีเดียวกันแต่ตัวเขาเล็กกว่านะ
ใช่ครับ
ก็เหลือเท่าไหร่คะตัวนี้พันสาม
พันสาม ครับผม
ค่ะ
สียูทราครับ
สียูท่า
ครับ
อ๋อพันสี่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม ตัวนี้ตัวเมียครับ
ตัวผู้ อ๋อตัวเมีย ค่ะ อายุล่ะคะ
เกิดปียี่สิบสองเหมือนกันครับ
ค่ะ
จะตัวใหญ่ไปมากกว่านี้ไหมครับงูคอนตัวนี้ครับ
เอ่องูคอนความยาวเนี่ยจะยาวกว่างูบอลนิดนึงครับ แต่ว่าเรื่องขนาดเขาจะประมาณเนี้ยครับผม ไม่ได้
อ๋อ
ค่ะ
ใหญ่มาก
ประมาณประมาณนิ้วโป้งนะครับประมาณนิ้ว
ไม่ไม่ไม่ได้ใหญ่
ครับผม
โป้งนะครับ
ค่ะไม่ไม่ได้ใหญ่มากใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นงูอะไรนะคะ
งูคอนเหมือนกันครับ แค่เป็นสีที่แพงสุดในร้าน
ค่ะ สีที่แพงสุดในร้าน
ใช่ครับ เป็น Snow Het Hypo ครับผม
คือยังไงคะ สีเขา
เอ่อ พวกเขาเป็นงูที่ตาแดงด้วย แต่ยังแต่ยังไม่ถึงกับเผือกครับผม
อ่า ค่ะ ตาเขาจะสีแดงๆด้วยนะคะนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเชื้อไฮโปปนอยู่ อันนี้เป็นสี snow ปกติครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวเมียครับ
อ๋อ ค่ะ เขาเลี้ยงยากไหมคะพวกนี้
เหมือนงูบอลเลยครับ เลี้ยงไม่ได้ยากเหมือนกันครับอาทิตย์ละครั้งให้อาหารทีหนึ่ง
ค่ะ ก็คือใส่ใส่อาหารไว้
ครับ เอ่อ พอถึงเวลาก็ต้องป้อนครับ
อ๋อ ค่ะ
ป้อนเขาครับ อาทิตย์ละครั้ง
อ๋อป้อนเขาอาทิตย์ละค่ะ
ป้อนเขาคือใส่ไปที่ปากเขาเลยเหรอครับ
ป้อนไปหาปากเขาเลย
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
เขากินเองไม่ได้เหรอคะอันนี้หรือว่ายังไงคะ
อืม บางตัวได้แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ครับป้อนดีกว่าครับ
อ๋อเราต้องอ๋อ ต้องใช้ป้อนเอาอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าวางทิ้งไว้บางทีเขาไม่กินเดี๋ยวมันเน่า
อ๋อ ก็คือเขากินอาหารแค่อาทิตย์ละ
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งแค่นั้นเหรอคะ
ครั้งละหนึ่งตัวครับ
อ๋อ ค่ะ ตัวนี้เป็นอะไรนะคะ
เป็นเทสลาตัวเมียครับ ถ้าตัวผู้ถูกสุดก็พันสองครับ
เทสลาตัวเมีย ค่ะราคา
ก็คือตัวด้านบนนี้ครับ
จะอยู่ที่พันสาม
ถูกต้องครับ
ค่ะ อ่า ตัวนี้คืออะไรนะคะ
บานาน่าครับผม
บานาน่าเหรอคะ
เป็นบานาน่าที่สีเข้มสุดในร้านแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ งูปีไหนคะนี้
ปียี่สิบสองเหมือนกันครับ
ค่ะ
สีสีนี้เป็นสีที่นิยมมากเลยเหรอครับ
เอ่อสำหรับมือใหม่ต้องมีเลยครับ ถ้าเริ่มทำ
คือยังไงคะ มันเลี้ยงง่ายเหรอคะ
เพราะว่าบานาน่ามันต่อยอดได้เยอะครับ แล้วก็ถ้าเจอตัวเมียก็คือฟลุกไปเลย เพราะว่าตัวเมียมันมีแค่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋
ครับ
อ๋อ
ที่จะ
อ
จากจากทั้งหมดที่ออกมาในคอกใช่ไหมครับ
ออกมา ใช่ครับผม
ค่ะ เราเราดูยังไงคะตัวผู้ตัวเมีย
เอ่อดูภายนอกเนี่ยไม่รู้ครับ ต้องมีเครื่องตรวจครับผม
อ๋อต้องอ๋อต้องเครื่องตรวจเหรอคะ
เขาจะเป็นแท่งเหล็กอันเล็กๆอะครับ สอดตรงช่องหางเขาครับ
อ่า
ถ้าเข้าลึกก็คือตัวผู้ ถ้าเข้าไม่ลึกก็คือตัวเมียครับ
อ๋อ อ๋อ นั่นคือวิธีตรวจเพศของ
ใช่ครับผมใช่ครับ
ของงูใช่ไหมคะ ค่ะ เขาก็เลี้ยงไม่ได้ยากอะไรใช่ไหมคะ ก็คือ
ไม่ได้ยากครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาเขาอึเราก็แค่ตักตรงที่มันเลอะทิ้งครับถ้าเราใช้อันเนี้ยก็ยิ่งทำความสะอาดง่ายขึ้นครับ
แล้ว ค่ะ
ถ้าเป็นกระดาษเนี่ยบางทีเราต้องม้วนทั้งกระดาษทิ้งครับผม
เราเล่นกับเขาได้ตลอดไหม เหมือนเฉามือหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหม
เอ่ออาทิตย์ละสองสามครั้งก็พอแล้วครับ
อ๋อ ห้ามเล่น
หลังหลังให้อาหารงดจับสองวันครับผม
ให้อาหารแล้วงดจับสองวันเพราะอะไรคะนี่
เดี๋ยวเขาอ้วกครับก็คือเหมือนเราไปบีบท้องเขาอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อเขา อ๋อ ค่ะ เหมือนเขายังไม่ย่อยยังไม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ไม่ควรเล่นกับเขา
ใช่ครับ ใช่ครับผม
อ๋อ แต่หลังจากนั้นก็คือเล่นเล่นได้บ้าง แต่ก็อย่าเยอะใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ราคาในช่วงที่น้องๆจะปิดเทอมหรือปิดเทอมกันแล้วครับมันจะสูงขึ้นไหมครับกลุ่มงูประเภทนี้
เอ่อสูงขึ้นครับ
อ๋อ
ยิ่งเพราะว่ามันจะมีช่วงขาดตลาดของเขาครับ
ค่ะ ช่วงไหนค่ะตลาดคะ
ช่วงใกล้ช่วงฤดูผสมพันธุ์ที่ผ่านมาครับปลายปีที่ผ่านมานี่เองครับ
อ๋อ ปลายปีที่ผ่านมา
ครับพอถึงช่วงปลายปีเขาจะเริ่มไม่ปล่อยงูแล้วครับถ้าหมดก็คือหมดเลยครับต้องรอพ้นก่อน
อ๋อ แล้วช่วงนี้ถือว่างู อ่า เนี่ยค่ะ เดือน เดือนมีนาเนี่ยถือว่างูช่วงนี้แพงไหมคะ หรือว่าราคา
ยังยังแพงอยู่ครับเพราะว่าไข่บางตัวมันยังไม่ฟักครับ
อ๋อค่ะ
ก็คือแล้วกว่าลูกงูจะขายได้ก็ใช้เวลาเดือนหนึ่งขึ้นไปอ่าอันนี้จะเป็น bearded dragon ครับผมหรือว่ามังกรเขา
ค่ะนอกจากงูแล้วก็ยังมีเบตากอนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นสีประเภทไหนครับเนี่ย
เอ่อชื่อสีอะไรอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับแต่ว่ามันจะมีสีออกขาวๆถ้าตัวขาวๆอ่ะตัวละเจ็ดร้อยครับสองตัวแล้วก็สีแดงเหลือตัวหนึ่งครับพันสองครับ
อ่า น้อง น้องจะสีกลืนกับ อ่า กิ่งไม้ขอนไม้ไปเลยอะค่ะ
ค่อนข้างจะกลืนครับผม
ใช่ <laughs> แล้วน้องนิ่งมากเลยค่ะ ดูดิค่ะ ถ้าไม่ขยับเขยื้อนนี่
ครับ ตัวนั้นจะห้าพันห้าครับเป็นตัวเมียครับผม
ค่ะอันนี้เป็นตัวใหญ่นะคะ
ครับผมแต่ยังไม่เต็มวัยครับ
ค่ะ ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะคะอันนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ ทางร้านมีส่งให้ลูกค้าต่างจังหวัดได้ไหมคะ
เอ่อได้ครับผม
มีส่งให้ลูกค้าได้ แต่ก็ต้องมีค่าส่ง
ครับผม ครับผมถ้าในประเทศนะ <laughs> เอ่อในในกรุงเทพเนี่ยอาจจะง่ายหน่อยแต่ต่างจังหวัดนี่อาจจะต้องคิดค่าส่งแพงนิดนึงนะครับ
อ่า อ๋อค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นเบอร์ไว้ให้ติดต่อสอบถามนะคะ เรื่องราคางูแล้วก็เรื่องของการขนส่งหรืออะไรนะคะถ้าท่านใดที่สนใจนะคะ
ครับผม ครับผม ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือกล่องไว้เลี้ยงงูเหรอคะ
ใช่ครับผม
อ๋อ เรา เรา เราเลี้ยงเขาอยู่ในกล่องอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ครับผมมันจะมีกล่องพลาสติกกับกล่องอะคริลิกนะครับผมอะคริลิกจะเป็นแบบนี้
ค่ะ อ๋อ
อ่า
ค่ะ
ครับ
ครับอันนี้คือกล่องอะคริลิกนะครับ
ค่ะ อะคริลิกราคาประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าไซส์ใหญ่พันสองครับแต่ว่ามันหมดไปแล้วครับผมเหลือแค่ไซส์เล็กๆก็เก้าร้อยห้าสิบครับ
อ๋อค่ะ ค่ะ แล้วเขาต้องใช้อะไรอีกคะ ใน ในกล่องที่ต้องเลี้ยงเขาอะค่ะ
รองพื้นครับผมเป็นแบบพวกเนี้ยเลยครับผมแล้วก็ถ้วยน้ำครับ
ค่ะ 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 คลิปนี้เราก็พาชมงูกันแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันค่ะ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย